สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกคืนเวลา สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวชีวิตที่หลากหลายของแขกรับเชิญของเราในแต่ละคืน แต่แต่ละท่านล้วนแล้วแต่มาจุดประกายให้พวกเรานั้นได้มีมุมมองใหม่ๆ แล้วก็เกิดความรู้สึกอยากจะพัฒนาชีวิตตัวเองให้ก้าวหน้ากว่าเดิม แล้วก็พัฒนาสังคมที่เราอยู่ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ วันนี้มาสร้างแรงบันดาลใจกับอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งคนไทยน้อยคนนักที่จะได้ทำแบบเขาอะนะคะ หากแต่ผู้ชายคนนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างที่ว่านี้ สิบห้า ปีค่ะ ด้วยการทำอาชีพที่จะว่ายากก็ยาก จะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรก็น่าจะง่ายๆนะคะ คือการเป็นบริกรบนเรือสำราญ ท่องมหาสมุทรไป เดินทางไปแล้วทั่วโลกหลายสิบประเทศ แล้วเขาก็เก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวทักษะความชำนาญนี้ เผยแพร่อาชีพที่มีคุณค่านี้นะคะ ออกมาเป็นหนังสือแล้วหลายต่อหลายเล่มด้วยกันนะคะ มีทั้งโหดมันชาประสาลูกเรือสำราญนะคะ เสิร์ฟสำราญ สวรรค์บนเรือนะคะ นี่ก็อีกเล่มหนึ่ง บ๋อยอินเตอร์ บอยอินเตอร์ เมาส์เรือสำราญ นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งค่ะ และเขาก็กำลังจะก้าวเข้าสู่บทบาทการเป็นบรรณาธิการด้านการท่องเที่ยวของนิตยสารใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวด้วยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณโอมสมรัชนะมูลสายค่ะ สวัสดีค่ะคุณโอม
สวัสดีครับคุณหนิง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
อยากให้คนเรียกคุณโอมว่าอะไร
เรียกโอมก็ได้ครับผม ตามที่น้องๆก็จะเรียกพี่โอม เพราะหลายคน คนที่ติดตามบางคนจะเรียกคุณโอม แต่ว่าจริงๆแล้วโอมเป็นคนที่กันเองมาก เรียกพี่เรียกน้อง
ค่ะ
หรือว่าเรียกโอมก็ได้ครับ
ค่ะ อาชีพบริกร บางคนบอกบอยอินเตอร์ บางคนบอกบอยเงินล้าน
มือเสิร์ฟทีมชาติไทยด้วย
เอ่อเอ่อมือเสิร์ฟทีมชาติไทย
เพราะว่าป้ายชื่อต้องเป็นชื่อไทยแลนด์ด้วยนะครับ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ นั่นน่ะสิเราชอบให้คนเรียกเราแบบไหนสำหรับอาชีพนี้
ครับผม จริงๆแล้วคือโอมไม่ได้ยึดติดเรื่องของไตเติ้ลหรือว่าคำนำหน้านามใดๆทั้งสิ้นนะ
<chuckles>
เพราะ
ค่ะ
จริงๆแล้วทุกอาชีพใครจะเรียกยังไงก็สุดแล้วแต่ที่เขาจะถนัดนะครับแต่ว่าอาชีพก็คือบ่งบอกของอาชีพของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
จริงๆโอม โอมก็มักจะเรียกตัวเองว่าเป็นบ๋อยอินเตอร์ หรือไม่ก็เรียกเล่นๆกับน้องๆทั่วไปว่าพี่โอมเป็นนายแบก
นายแบกไม่ใช่นายแบบนะ
แบกแบกถาดอาหารและเครื่องดื่มไงฮะ
อ๋อ
แบกนะครับสะกดถูกนะครับ
แบกหาอาหารไปเสิร์ฟ
พูดถูกด้วยนะฮะ ไม่ใช่นายแบบนะครับ
<laughs> ฮะนายแบก
แบกครับผม สะกดด้วยกอไก่ครับผม
<laughs> นายแบกเสร็จแล้วเสิร์ฟด้วยนะคะ
แบกแบกถาดอาหารเครื่องดื่มครับ
สำหรับคุณโอมเนี่ยนะคะ เรียนจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็เป็นนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติ
เป็นรุ่นแรกที่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพด้วยครับผม
ค่ะเป็นนักเรียนทุนรุ่นแรกที่เป็นทุนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ทำยังไงถึงเลือกมาทำอาชีพนี้คะคุณโอม ตอนแรกเลย
คือตอนที่โอมเรียนจบปริญญาตรีก็คิดว่าตอนที่เรียนเรียนคณะรัฐศาสตร์ เพราะว่าอยากจะทำงานราชการ
อืม
ด้วยความที่คือได้ความคิดว่าจะต้องเรียนรัฐศาสตร์เท่านั้นถึงจะทำงานราชการได้ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ
ค่ะค่ะ
พอเรียนจบปุ๊บ ตอนนั้นเคยไปสมัครสอบภาคกภาคขออะไรสารพัดคนสอบเยอะมาก
ค่ะ
เราก็เลยกะว่าจะลองเรียนต่อปริญญาโทอีกหน่อยดีไหม แล้วบังเอิญตอนนั้นคือตอนช่วงที่เรียนก็ได้ประสบการณ์จากโรงแรมก็มีการรับสมัคร รับสมัครเกี่ยวกับทำงานเป็นบ่อยบนเรือสำราญที่ไปรอบโลก
ได้ประสบการณ์จากโรงแรมหมายความว่าผ่านงาน
โรงแรมคืออม ตอนที่เรียนเรียนตอนที่เรียนรามคำแหงก็คือทำงานประจำที่โรงแรมด้วย
ทำงานโรงแรมมาก่อน
แต่ก็จะพักอยู่หน้ารามครับผม
อ๋อหาเงินเรียนด้วย ด้วยการทำงาน
ส่งตัวเองเรียนตลอด เพราะได้ตอนที่เรียนคือได้ทุนตลอดครับผม ทุนห้างร้านบริษัท
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดอย่างที่เรียนให้ทราบคือเป็นทุนเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเทพ
อืม
เราต้องทำให้ดีที่สุด
ต้องทำให้ดีที่สุด
ก็เรียนจบภายในสามปี
เก่งจังเลย
คือใช้ชีวิตอยู่หน้าราม ทำตัวให้เป็นเหมือนนิสิตนักศึกษาทั่วไป ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ค่ะ แต่งานโรงแรมคือไปทำตอนกลางคืนเหรอคะ?
ก็คือไปทำกลางคืนเป็นรอบกลางคืนครับผม
มีหน้าที่อะไรในโรงแรม?
ก็คือเสิร์ฟตอนนั้นก็เริ่มเสิร์ฟแล้วก็เป็นกัปตันห้องอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ? ก็ก็คือไต่เต้ามาเรื่อยๆจากเริ่มจากงานเสิร์ฟ
ใช่ครับ เริ่มจากงานเสิร์ฟเลยฮะ
ชอบเหรอคะ? ทำไปทำมาคือตอนแรกเอาล่ะ
เอ่อถามว่าชอบไหม
ตอนแรกคือก็เป็นงานที่จะต้องหารายได้มา
หารายได้ส่งตัวเองเรียนให้ได้ครับผม
อาส่งตัวเองเรียน
เพราะเข้าใจว่า
ทีนี้พอทำไปทำไปแล้วมันชอบไหม?
ถามว่าชอบไหม คือโอมว่ามันเป็น อ่า เหมือนกับท่านพุทธทาสว่า การทำหน้าที่คือการ การทำธรรมะด้วย
ธรรมะ
ถูกต้องครับผม เพราะว่าโอมเชื่อได้ว่าทุกอาชีพเราก็จะเกี่ยวพันกับหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างที่อาจจะชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง จับพลัดจับผลูบ้าง แต่ว่าการที่เราประยุกต์ตรงนั้นให้เข้ากับธรรมะ ให้เข้ากับหน้าที่และทำให้ดี ตรงนี้สำคัญกว่า เพราะทุกสาขาอาชีพ บางคนก็บอกว่า โอ้ เป็นอาชีพนั้นอาชีพนี้น่าจะชอบหรือไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วคือเราน่าจะประยุกต์ทำยังไง ทำอาชีพด้วยแล้วก็มีความสุขด้วย แล้วก็ทำให้ดีได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็คือมุ่งมั่นทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
มุ่งมั่นทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุด
ก็เลยแม้แต่กระทั่งเริ่มจากงานเสิร์ฟเพื่อที่จะหารายได้เสริมระหว่างเรียน ก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อย ๆ เป็นกัปตัน
ครับผม เป็นกัปตันห้องอาหาร
เป็นอะไรต่างๆ ในที่สุดก็รู้ข่าวว่าเรือสำราญ
รู้ข่าวว่าจะไป มีรับสมัคร
รับสมัคร ตอนนั้นคือรับสมัคร เอ่อ รับสมัครเป็นบริกรพนักงานเสิร์ฟ
เป็นครับผม เป็นเสิร์ฟทั่วไปครับ
ซึ่งเราก็เลยไปแล้วอะ จริง ๆ แล้วเหรอคะ?
เป็น คือถ้าอยู่เมืองไทยนี่คือเป็น เป็นหัวหน้า หัวหน้าเด็ก
ค่ะ
ๆ แล้ว แต่ว่าพอไปที่เมืองนอกคือไปต้องไปเริ่มต้นเป็นเสิร์ฟใหม่
ค่ะ
แต่ตอนนั้นคือเริ่มต้นที่อายุ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ปี เรียนจบปริญญาตรีปุ๊บก็พอไม่
เออ
พอไม่เรียนต่อโท พอไม่สอบราชการก็มุ่งหน้า กะว่าเปิดโอกาส พอเปิดปุ๊บโลกก็เปลี่ยน อยากจะไปเที่ยวรอบโลกครับผม
<laughs>
เห็นแล้วแบบคือมันเป็นอะไรที่ท้าทาย
เออ คือตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนว่าจะเรียนโทต่อ มุ่งมั่นเป็นข้าราชการให้ได
หรือว่าจะสอบทำงานราชการให้ได้หรือว่าจะไปหาอีกโลกหนึ่งเปิดโลกกว้างโดยการที่ใช้ป้ายชื่อไทยแลนด์ในการเป็นทีมเสิร์ฟ
้ อา แล้วก็หรือจะเปิดโลกกว้าง
มือเสิร์ฟทีมชาติไทย เพราะว่าพนักงานทุกคนของเรือสำราญนี้จะต่างจากสายการบินก็คือสายการบิน เอ่อ แอร์สจ๊วตจะไม่มีชื่อประเทศถูกต้องไหมฮะ แต่ที่เรือสำราญเป็นจุดขายของเขาครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ขายหน้าขายตานะครับ ขายประเทศระดับประเทศ
คือบริกรมาจากไหน
ว่าต้องมาจากไทยแลนด์ มาจากประเทศ มาจากประเทศไทยแลนด์มาจาก
เอ่อต้องติด
เอ่อ ฮังการี หรือว่าอังกฤษ ยู เค อะไรๆ คือต้องติดครับผม เพราะว่าเวลาการสนทนาหรือว่าอะไรต่างๆ
อ๋อ
อย่างน้อยเขาก็จะได้รู้ว่าเรามาจากไหน อย่างที่โอมเรียนให้ทราบว่ามันไม่ได้เสิร์ฟแค่ห้องอาหาร
อืม
หรือว่าแค่ แค่ชื่อเสียงของโรงแรมในประเทศไทย แต่ว่าเป็น เอ่อ มือเสิร์ฟทีมชาติไทยเคยเขียนให้แมกกาซีนเล่มหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับผม
ตอนแรก ๆ ไป อา ตัดสินใจเปลี่ยนโลกใหม่เลย แล้วก็ทันทีที่ตัดสินใจโลกก็เปลี่ยน
โลกเปลี่ยนเหมือนกับเราไปเริ่มต้น
มันเปมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนยังไง?
เริ่มต้นเรียนมหาวิทยาลัยชีวิตใหม่เลยนะฮะหนึ่ง
<clears throat> อืม
เพื่อนร่วมงาน สอง อ่า ความไกลบ้านอะไรต่อไม่อะไรต่างๆ ที่เรา เราโอมเป็นคนที่ยังคงติด เอ่อ ชอบการเขียนการบันทึก โอมก็จะเขียนบันทึกทุกอย่างตั้งแต่เริ่มบิน บินออกจากประเทศไทยเป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรก ไปลงที่ฮ่องกง และช่วงนั้นฮ่องกงมีพายุด้วย
คือไปทำงานเนี่ย
แต่
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ
คือต้องเราต้องบินไม่เคยเลยครับผม ไม่เคยแล้วไม่เคยนั่งเครื่องด้วย
โอ้โฮโลกเปลี่ยนแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ
เมื่อ ย้อนไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ครับผม
ค่ะ เดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก ทำงาน มีคนไทยกี่คนที่สมัครไป?
เอ่อ ตอนนั้นลูกเรือคนไทยมีไม่เยอะเลยครับ เพราะว่าอาชีพเรือสำราญนี่น้อยคนนักที่จะรู้จัก
ค่ะ คนไทยเมื่อก่อนไม่รู้จักนะ
หลายคน ครับผมไม่ไม่รู้
ค่ะ
ว่าไปทำที่ไหนอะไรยังไง ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็น เป็นเรือสำราญขนาดไหน ให้บริการคนได้ทั้งหมดกี่คน เอ่อ เส้นทางเดินเรือเป็นยังไงคะ ไปมหาสมุทรไหนอะไรคุณโอมเรือที่คุณโอมไปทำงาน
ครับผมอยากให้เอ่อคุณผู้ชมนึกถึงเรื่องเรือไททานิกนะฮะใหญ่ระดับนั้นเลยนะครับเรือไททานิกแล้วก็ผู้โดยสารประมาณ
ค่ะ อืม
สามพันหกร้อย คนเฉพาะลูกเรือคือ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย คน เราก็เป็นหนึ่งในนั้น
โอ้โฮ ค่ะหนึ่งในหนึ่งพันสองร้อยคนไทยน่าจะหลักสิบ
คนไทยมีไม่เยอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งในหนึ่งพัน ประมาณนั้นครับผมครับผม
ประมาณหลักสิบแล้วคนที่ คนไทยที่เป็นบริกรนี่คือทั้งหมดเป็นบริกร หรือว่ามีทำหน้าที่อื่นด้วยเป็นช่างเป็นอะไรต่างๆค่ะ
ก็จะมีตำแหน่งอื่นก็เหมือนกับโรงแรมทั่วไปช่างไม่มีครับก็จะอาจจะเป็นแผนกแม่บ้าน หรือไม่ก็คนทำ ทำห้องให้แขกเป็น
อ๋อ
stateroom เป็น waiter หรือว่าบางทีก็จะอาจมีโผล่ไปเป็น purser บ้าง หรือว่าเป็นอยู่หน้า front อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ก็คือหลักสิบคนใน
ก็แล้วแต่ความถนัดของ
หนึ่งพันสองร้อย คน ดูแลผู้โดยสารเที่ยวละ
ครับผม
สามพัน คนประมาณนั้น
สามพันหกร้อยคนประมาณนั้นครับผม
ค่ะ ๆ โอ้โฮ แล้วหน้าที่ประจำวันทำอะไรบ้างอะคะ?
ก็คือทำงานเสิร์ฟทั่วไปแต่ว่าโอมโชคดีหัวหน้าเมตตา ก็คือโอมก็กลางวันโอมก็ทำงานเป็นอ่าบาง contract บางปีก็ทำเป็นโอเปอเรเตอร์คือรับโทรศัพท์
ค่ะ
ในส่วนของข้อมูลห้องอาหาร
ค่ะ
อ่า สองสาม ปีซ้อนที่ผ่านมาก็เป็นเลขา ก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่อง paperwork ทำงานอ่าภายในแผนกเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเรื่องของ duty ต่างๆ
แปลว่าคือคุณโอมมีความรู้ความสามารถที่ทำงานได้หลากหลาย
ของเพื่อนร่วมงาน พอทำได้ครับผม แล้วก็เราต้องทำให้ดีด้วย
ถึงได้ถึงได้รับมอบหมายให้ทำหลายอย่างซึ่งก็เป็นงานยากด้วย
ครับผมครับ
งานเอกสารงานอะไรต่างๆ
ใช่ครับผมต้องทำคอมพิวเตอร์ด้วยอะไรด้วย
ก็ไม่ได้แปลว่าบริกรทุกคนจะขยับมาทำแบบนี้ได้ แต่คุณโอมทำได้
ใช่ครับ ต้องพูด The man on the right job ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ๆ คุณโอมก่อนไปต้องติวภาษาอังกฤษเข้มข้นขนาดไหน?
เอ่อ คือตอนที่เรียน ตอนที่เรียนก็อยู่ที่รามก็พยายามเก็บเกี่ยวภาษาอังกฤษ เข้าชมรมภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานโรงแรมด้วยอยู่แล้ว
อืม
ก็คือมี คือไม่ ไม่กลัวที่จะสนทนา จะถูกจะผิดจะยังไงก็แล้วแต่พูดไว้ก่อน
พูดไว้ก่อน อืม
บางทีฝรั่งฟังไม่เข้าใจก็ไม่ต้องโกรธฝรั่งที่ฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ คือเราพูด <chuckles> เราพูดอาจจะแบบ
<laughs>
accent สำเนียงอะไรต่างๆ แต่ว่าอย่างที่อ่าเรียนให้ทราบว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราจะได้เป็นเวทีที่เราได้ฝึกฝน พอฝึกที่เมืองไทยได้ก็ก้าวเข้าไปสู่อีก step หนึ่งเป็นของระดับนานาชาติ ที่ต้องไปสนทนากับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้ากับลูกค้าที่มาจากทั่วโลกด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ ค่ะ เรือเนี่ยคือ คือฐานมันอยู่ที่ไหน เวลาออกเรือแล้วก็ไปเทียบท่าที่ไหนบ้าง?
เรือของบริษัทที่โอมทำมีทั้งหมด สิบเก้า ลำนะครับ ก็จะ
ค่ะ
อ่าแยกเขตหลาย ๆ เขต หรือแม้แต่ไปรอบโลกก็มีเหมือนกัน อย่างที่โอมจะบินในเดือนหน้านี่โอมก็จะบินไปลงที่โบราโบราแถบ
อืม
South Pacific บางทีก็จะต้องบินไปจอยไปลงเรือที่ยุโรปบ้างที่ออสเตรเลียบ้างที่นิวซีแลนด์หลาย
อืม
ๆ ที่ แล้วแต่ว่าณวันนั้นที่เราจะไปลงเรือ เรือได้อยู่ที่ประเทศอะไรเราต้องทำวีซ่าบินไปประเทศนั้นครับ
เออ ซึ่ง ซึ่งเรือสำราญเนี่ยก็จะท่องมหาสมุทรไป มีบริการเล่นอะไรทุกอย่างอยู่ในนั้น
ใช่ครับผม มีคาสิโน มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง คือใช้ชีวิตเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง นอกเหนือจากคนที่อยู่บนบกหรือไปเที่ยวที่
ถูกต้องครับ
ที่อื่น
เหมือนกับโรงแรมหรือว่า resort เคลื่อนที่
แล้วพอไปเทียบ พอไปเทียบท่าที่ไหน ทุกคนก็สามารถแบบขึ้นไปขึ้นฝั่งไปเที่ยวตรงนั้นได้
ขึ้นไปเที่ยวได้ครับผม
แปลว่าคุณโอมนี่เที่ยวมาแล้วกี่ประเทศเนี่ย รอบโลกหรือยังคะ?
ตอนนี้นับได้เฉพาะประเทศนะครับ ยังไม่ ยังไม่นับเมืองนะครับ
ค่ะ
เก้าสิบ กว่าประเทศอะครับ
เก้าสิบ กว่าประเทศ <chuckles>
กว่านี่คือยังยังขอไม่ ไม่เจาะลึกขนาดนั้น แต่ว่าอย่างบางประเทศก็จะมีหลายท่าเรือ
เออ
หรือว่าหลายเมืองที่ไปอย่างออสเตรเลียก็มีอีกหลาย
ค่ะ
ๆ เมือง
ค่ะ
อเมริกาก็อีกหลายเมืองท่า นิวยอร์ก หรือว่าฟลอริดา หรือว่าจะเป็นลอสแอนเจลิส อะไรอย่างเงี้ยครับ
น่าสนใจมาก
หลาย ๆเมือง แต่โอมขอนับเฉพาะประเทศ
ๆเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพ หรือเป็นหนึ่งวิชาชีพเลยนะคะ ที่ก็ต้องมีทักษะความชำนาญเฉพาะ แล้วก็ต้องมีจิตใจบริการด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าพักกันสักครู่ แล้วกลับมาฟังคุณโอมเล่าต่อนะคะว่า หัวใจที่จะทำงานเป็นบริกรบนเรือสำราญที่ประสบความสำเร็จนั้น เขาต้องมีอะไรบ้างค่ะ กลับมาคุยกันต่อกับคุณโอม สมรัชนะ มูลสายนะคะ กับวิชาชีพที่น่าทึ่งมากค่ะ เป็นบริกรอยู่บนเรือสำราญเดินทางไปมาแล้วเกือบจะร้อยประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ แล้วก็
ครับผม
ไม่ต่ำกว่า คือถ้า ถ้านับเป็นเมืองนี่คงโอ้โฮ
เจ็ดทวีปครับผม ไป เจ็ดทวีป
สุดยอดมาก
ทุกน่านน้ำที่เรือไป
ๆเลยนะคะเพราะว่าอยู่บนเรือสำราญเนี่ยนะคะ เวลาออกเรือไปแต่ละทีหนึ่งก็ใช้เวลาบนนั้นหลาย ๆ เดือน
ใช่ครับผม contract ของเรา สัญญาของเราก็ประมาณ เจ็ด แปด เก้า ถึง สิบ เดือนครับต่อปีแล้วก็ได้พักครับผม
แล้วก็ได้พัก พักก็กลับมากลับมาเมืองไทย สองสามเดือนไปใหม่
กลับมาเมืองไทย
กลับมา สองสาม เดือนไปใหม่ อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
เอ่อ งานหนักขนาดนี้ เดินทางไปไกลขนาดนี้ ต้องถามรายได้ดีไหมคุณโอม?
เมื่อก่อนคือตอนช่วงที่เงินบาทลอยตัว หรือว่าเงินบาทสูง ๆ นั้น โอมได้ ต้องขอตอบตามตรงอะนะครับ ตามแผนกก็คืองานก็หนัก
ค่ะ
ทำงานหลายชั่วโมงมาก ก็มีรายได้ที่ถึงขั้นเดือนละ แสน กว่า กลับมาที
อืม
contract สิบ ปี เอ๊ย สิบ เดือนก็ปีละล้าน สื่อหลาย
อืม
สื่อหลายสื่อถึงได้กล่าวถึงมือเสิร์ฟเงินล้าน คือกลับมาพกเงินล้านเงินสดมา
อ๋อนี่เอง
ช มาใช้ที่เมืองไทยเลยครับ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เงินบาทอะไร ๆ มันสถานการณ์หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไป ก็ ก็อาจจะแกว่งบ้าง
ก็แกว่งบ้าง อืม ก็ ก็หลักแสนน่ะ
แต่บางบริษัทก็ยังได้อยู่ครับผมครับ
ค่ะบางบริษัทก็ได้อยู่ แล้วก็หลักแสน แล้วก็เห็นเขาบอกว่างานบริกรเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราไปทำงานบริกรไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรืออะไรต่าง ๆ แล้วก็เรือสำราญ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาทิปเยอะนะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ บางทีนี่ทิปเยอะกว่าเงินเดือนมีไหมคะ?
ถูกต้องครับ ก็คือ
<chuckles>
ได้มากบ้างน้อยบ้างอะไรบ้าง คือทิปนั้นเหมือนกับว่า ส่วนตัวโอมแล้วเหมือนกับกำลัง เอ่อ เหมือนศรัทธา คือถ้า ถ้าเรา ถ้าลูกค้าเขาชื่นชอบหรือว่าการบริการของคนนี้ ทิปก็คือการให้พิเศษ
อืมคนนี้บริการดีจังเลยประทับใจมากแค่ไหนก็ทิปมากแค่นั้น
คือศรัทธาชอบใช่ครับผม บริการใช่ อย่างที่โอมถ่ายทอดใน อีบุ๊ก ของเอโอมเล่มล่าสุด โต้คลื่นเมาเล่าเรือสำราญ ก็จะบอกเคล็ดลับทริคว่าเราจะบริการยังไงใช้อะไรในการบริการถึงจะเรียกทิปลูกค้ามาได้ให้ดี
<chuckles>
ใช่ไหมฮะ
เอาหัวใจที่เป็นหลักการเลยก็แล้วกันนะคะว่า คนที่จะทำหน้าที่เป็นบริกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริกรบนเรือสำราญ หรือคุณโอมจะให้ความรู้บริกรอื่น
ครับ
ๆ ด้วยเนี่ยนะคะ หัวใจมันอยู่ตรงไหนคะงานแบบนี้
งานจริงๆงานในด้านนี้นะครับผมว่าความรู้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าในขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ attitude หรือว่าทัศนคติ ก็จะแยกออกไปหลายๆ หลายๆแบบวิธีอย่าง อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ เราเอาใจเขามาใส่ใจเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้ว
อืม
ที่เป็นทำให้เรามองโลกในแง่บวก
อืม
ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ยังไง เราก็จะคิดในเรื่องที่ดี เราจะไม่มีอคติหรือว่าจะไม่มองลูกค้าใน ใน ใน ในแนวด้านลบ ถูกต้องไหมฮะ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ่อ
ถ้าเราเป็นเขาเราก็อาจจะเป็นแบบนี้อืม
ใช่เอาใจเขามาใส่ใจเรา และอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับที่พระเจ้า เอ่อ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้ ขอให้รักษาข้อเดียวก็ได้ ก็คือการรักคนอื่น พอเรารักคนอื่นปุ๊บ
อ๋อ
มันจะครอบคลุมทุกศีล
จบเลย
บัน ง่ายๆศีลห้า เรารักคนอื่นเราจะไม่ไปขโมยของเขาเราจะไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
หลาย หลาย หลายๆข้อซึ่งครอบคลุม ตรงนี้โอมก็เอามาประยุกต์ใช้กับเกี่ยวกับการทำงานด้วย
อืม
ทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าวันบางวันจะหนักมาก หรือว่าจะเป็นชั่วโมงทำงานที่ยาวนาน เจอลูกค้าที่แสนแย่ล้านแย่ แต่เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ปรับเปลี่ยนอย่างไร ให้เรื่อง ปัญหากลายเป็นเรื่องจิบจิบ แล้วก็ผ่านไปได้อย่าง
อื ม
อย่าง อย่างเข้าใจในธรรมชาติครับผม
ค่ะ
ครับ
คือคุณโอมที่ ที่ ที่รักแล้วก็ทำงานนี้ได้ดีเนี่ย เห็นแววตาเลยนะคะว่าเวลาพูดถึงงาน พูดถึงอย่างมีความสุข แล้วก็ด้วยความภูมิใจในอาชีพที่ตัวเองทำด้วย
ครับผม แน่นอนที่สุดครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทราบก็คือคุณโอมอะปฏิบัติธรรม ทำบุญอะไรต่างๆด้วย เหมือนกับว่ามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับผม
เวลาที่เผชิญปัญหา เวลาเหนื่อย เวลาท้อ หรือว่าเวลาที่เราต้องการ เอ่อ สติหรือสมาธิเยอะๆธรรมะช่วยได้ขนาดไหน
แน่นอนที่สุดครับผม ธรรมะโอมคิดว่าช่วยได้มากทีเดียวทุกศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์แบบไหนก็แล้วแต่ เราจะเอาหลักการข้อไหนของปรัชญาของศาสนามาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการทำงานของเราทุกวันที่ต้องเกิดขึ้น อันดับแรกคือต้องมีสติ คือต้องใช้แล้วล่ะว่าทำงานวันนี้เราต้องมีสติยังไง ทำงานใจลอย เอ่อ เอามีดเอาอะไรให้อาจจะแทงแขกได้ มีดสเต็กก็ค่อนข้างจะแหลมคม ถูกต้องไหมฮะ หรือไม่ก็อาจจะรินน้ำแบบไปเทใส่ เอ่อ ใส่โต๊ะใส่อะไร ซึ่งสติสำคัญทุกเมื่อทุกกรณีครับผม
อืม
อย่างยกตัวอย่างนี่คือข้อง่ายๆที่เราต้องนำมาใช้แล้ว
อืม
แล้วอีกอย่างโอมผ่าน
ค่ะ
วัยสา สี่สิบ ปีนี่ผ่านประสบ เอ่อ ประสบการณ์เฉียดตายมาเยอะมาก
เช่น
เช่น ว่าจะเป็นเรือเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ดิ่งแทบจะล้มนะครับ ต้อง เอ่อ ตอนนั้นเป็นข่าว เจ็ด วัน เจ็ดคืน
เกือบไททานิกแล้ว
ใช่ครับผมเป็นข่าวสำนักข่าวต่างประเทศรายงานวิเคราะห์ต่างๆ
อืม
หรือแม้แต่ เอ่อ สาม ปีที่ผ่านมาก็ผู้หญิงเมาทุ่มหนึ่งนางเมาแล้วครับ นางเข้ามาชนที่เลนของเราทั้งๆที่เป็นเลนตรง
อืม ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ซึ่ง เอ่อ คิดว่าผ่านมาแม้กระทั่งเรือมาจอดที่สมุยแค่วันเดียว
ค่ะ
เช่ามอเตอร์ เอ่อ มอเตอร์ไซค์พาหัวหน้าขี่ซ้อนท้าย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุล้ม เพราะว่าน้ำมัน
ค่ะ
เอ่อ น้ำมันเครื่องที่อยู่ ที่บนถนนทำให้ลื่นครับผม
มันลื่นเหรอคะอ๋อ ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ หลายคนอาจจะคิดว่าชีวิตคนเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้หลายสิ่งหลายอย่างได้ทุกเวลา
มันมีวินาทีเฉียดตาย
ทุกนาทีถูกต้องครับ
แต่คุณโอมก็ยังนิ่งได้ แล้วก็เดินต่อได้เสมอ เพราะว่ามี มีธรรมะอยู่ในใจ
มีธรรมะและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
สิบห้า ปีแล้วเบื่อหรือยังคะงานนี้?
ถามว่าเบื่อไหม คือมันก็ เอ่อ มันก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เรายังคงทำได้ แล้วก็ยังคงมีความสุข อย่างโอมมีเป้าหมายว่า ตอนนี้ถึงแม้ว่าผ่านไปหลายปี โอมก็ยังคงอยากจะเก็บอีกไม่กี่ประเทศที่เรือไปที่อยากจะไปให้ได้
อ๋อเช่น
คืออย่างอย่างเช่นแถบทาง อ่า อเมริกาใต้ เคยไปบราซิล
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้ลงไปทางใต้ทางอาร์เจนตินาหรือว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นยังอยากเดินทางอยู่
ก็ยังอีกนิดหน่อยครับผม
เสน่ห์ของงานนี้คือ จริง ๆ คือได้เดินทางรอบโลกนี่เอง
ได้ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำงาน ได้บริการ
ทำงานได้เงินได้พบปะผู้คนได้เรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรม
ครับผม
แล้วก็ได้เที่ยวต่างประเทศรอบโลก อันนี้คือเสน่ห์ของงานนี้นะคุณโอมนะ
ถูกต้องครับ
นอกจากเสน่ห์แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณโอมคิดว่ามัน มันให้ข้อคิดหรือมันให้อะไรกับชีวิตคุณโอมได้มากที่สุด
เอ่อ ในส่วนตัวของโอม โอมเป็นคนพุทธอะนะครับ โอมเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถปฏิบัติธรรม การทำงานก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทุกครั้งที่เราทำงานเหมือนกับว่าเราได้ใช้ อ่า ใช้สมาธิ ได้เพียรพยายาม เพียรภาวนาในการที่จะดูแลร่างกายและก็จิตใจของตัวเอง ประกอบกับการปฏิบัติธรรมไปได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือว่านับถือศาสนาอะไรก็ตาม โอมคิดว่าตรงนี้น่าจะช่วยได้เยอะทีเดียวครับ
เวลาไปไหนก็เรียนรู้
ใช่ครับ
เรียนรู้สังเกต แล้วก็ถ่ายทอด ถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือบ้างไปพูดคุยบ้าง
รักคือรักคือการแบ่งปัน ก็เลยต้องมาแชร์ประสบการณ์
แบ่งปัน ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก หรือว่าน้อง เอ่อ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตาม แล้วก็เป็น
ค่ะ
เอ่อ หนังสือ Pocket Book
ค่ะ ค่ะ
ดีใจมากที่ได้เขียนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งเราไม่อยู่
ค่ะ
หนังสือและก็ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ฝากไว้ในโลกใบนี้อยู่เช่นกันครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะคุณโอม คุณโอมจะไม่ได้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องก้าวต่อไปของคุณโอม สมรัชนะ มูลสายค่ะ ปิดท้ายกันที่คุณโอมสมรัชนะมูลสาย บอยอินเตอร์ มือเสิร์ฟทีมชาติไทย เอ่อ พนักงานเสิร์ฟพันล้าน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ ให้พันล้านเลยนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถึง <laughs> สิบห้า ปีแล้วก็เดี๋ยวจะทำต่ออีกนะคะ แต่ว่าที่อยู่ในมือของดิฉันเนี่ยก็คือนิตยสารที่เปิดตัวใหม่นะคะแล้วคุณโอมก็มีส่วนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
มีความหมายต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ เอ่อ ตอนนี้เริ่มที่จะเผยแพร่ยังสื่อมวลชน
ครับ
แล้วก็บอกว่าพอหลังจากนี้เนี่ยก็เชิญชวนให้คนเนี่ยได้อ่าน อ่านเพื่อเปลี่ยนชีวิต change into นี่ที่มาเป็นยังไงนะคุณโอม
คือที่มาโอมกับเพื่อนบกบหนะครับบรรณาธิการเราสนิทกันเพื่อนก็มาคุยบอกว่าโอมจะทำแมกกาซีนเล่มหนึ่งที่อยากให้แรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้กำลังใจกับคนอ่านที่สำคัญอ่านฟรีด้วย
อืม
ยังประโยชน์สูงสุดกับคนอ่านโอมก็เลยตัดสินใจ
อืม ทำเลย
ลงหุ้นเป็นเป็นหนึ่งในสามผู้บริหารก็จะมีสามสสุทธิคุณโสวภาและสมรัชนะครับผมสามสสส
อืม อ๋อ
ที่เราเรียกได้ว่าทุ่มทุนสร้างเต็มที่กับการยังประโยชน์กับคนอ่านมากที่สุดเพราะว่าโอมเชื่อแน่ว่าเป็นอีกหนึ่งแมกกาซีนที่คนอ่านจะได้สาระและก็บันเทิงมากมายครับ
ค่ะ เนื้อหาจะมีอะไรคะคุณโอม
เนื้อหานี่คือชีวิตของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าหากว่าเราเจออะไรที่เปลี่ยนแปลงเราจะแก้ไขตั้งรับหรือว่าจะทำสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะกำลังล้มหรือว่าล้มแล้วหรือว่ากำลังท้อแท้พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้บางทีแค่คนไทยอ่านแปดประโยคต่อวันต่อนี้อาจจะสร้างแรงบันดาลใจบางประโยคอาจจะเขาอ่านแล้วเขาได้ไอเดียตรงนั้นเขาอาจจะลุกฮึดขึ้นมาสู้ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะ
หมดไป
หมดไปครับผม
แล้วก็มีการสัมภาษณ์แขกรับเชิญ มีเรื่องราวชีวิตที่หลากหลายให้เป็นอุทาหรณ์
ใช่ครับ
จริงๆก็แนวทางสอดคล้องกับ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งด้วยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับผม
ดูแล้วทุกคืนเราก็อยากให้เกิดแรงบันดาลใจในการเปลี่ยน เปลี่ยนไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า เปลี่ยนไปสู่สังคมที่ดีกว่า เปลี่ยนไปสู่ทัศนคติที่ดีกว่า เปลี่ยนไปสู่ความสุขในทุกๆด้านให้เรามั่งคั่งแบบ
ใช่ครับ
มั่งคั่งไม่ได้หมายถึงตัวเงินแต่เพียงอย่างเดียวแต่มั่งคั่งสุขสมบูรณ์
ใช่ ของชีวิต
และของชีวิตแล้วก็แบ่งปันคนอื่นได้
ในแต่ละวัน ถูกต้องที่สุดครับผม
นี่ก็คือแนวทางเดียวกันเลยนะคะคุณโอมค่ะ
ครับ โอมก็เขียนทุกเดือนด้วยนะครับเล่มนี้โอมเขียนเกี่ยวกับท่องเที่ยวต่างประเทศ
อืม ค่ะนี่ก็คือเวลาเวลาที่เดินทางไปเรือสำราญก็เขียนส่งมา
ถ้าหากว่าใครที่ชอบท่องเที่ยว ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่านิตยสารแจกฟรีนี่ก็จะหาได้ตามร้านกาแฟ
แจกทุกเดือนครับผมหรือว่าใครอยากจะสมัครสมาชิกก็แค่สามร้อยบาท
เอ่อ บีทีเอส หรืออะไรอย่างงี้ อ๋อ
ก็จริงๆแล้วโอมรณรงค์อยากจะให้ทุกโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลวัดสถานที่ต่างๆได้มีหนังสือเล่มนี้ใครที่อยากจะเป็นผู้อุปถัมภ์ก็สมัครสามร้อยบาท
อืม อืม
คนอ่านเขาได้ ประโยชน์สูงสุด
อืม
ได้กำลังใจ ได้ความรู้ แล้วก็บางทีเขาอ่านปุ๊บ ชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น บางทีคนเราอาจจะรู้ครับคุณหนิง
อื
แต่ว่าไม่มีใครมาสะกิด
ม
พอมาอ่าน
ค่ะ
พอมาดูรายการของคุณหนิงปุ๊บ หลายๆท่านที่เป็น เอ่อ ที่แชร์เรื่องราวตรงนี้จะได้ประโยชน์กับคนอ่านมากที่สุด
อืม
ถือว่าเป็นการสู่มอบความสุขให้กับสังคมอีกแรง เพราะว่าชีวิตโอมก็ได้อะไรจากสังคมเยอะแยะมากมาย
อืม
ณ ทุกวันนี้หลายคนเคยถามว่าโอมประสบความสำเร็จไหม
อืม
โอมก็คิดว่าความสำเร็จของคนเรามันมี อ่า มีบรรทัดฐานที่แตกต่างกัน ส่วนตัวแล้วโอมเฉียดตายมาหลายรอบ
ใช่ค่ะใช่
โอมดีใจที่ยังมีลมหายใจโอมถือว่าแค่นี้โอมประสบความสำเร็จแล้วครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็น่าจะมีเรื่องราวดีๆออกมาจากคุณโอม กิจกรรมดีๆ แล้วก็งานล่าสุดนะคะ นิตยสารแจกฟรี Change into
ครับผม
ซึ่งก็น่าจะเริ่ม เริ่มเดือน
เอ่อเดือนนี้เราแจกแล้วครับ เล่มนี้เป็นเล่มแรกเลยครับผมเป็นเล่ม
เดือนนี้เริ่มแล้วเล่มเล่มนี้คือ เล่มนี้คือแจกแล้วเล่มนี้คือแจกแล้ว
แจกแล้วครับ สามารถที่จะติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจได้รับฟรีครับผม หรือว่าใครจะสมัครสมาชิกก็
อืม
สามร้อย บาท หรือว่าจะส่งซองติดสแตมป์เขียนชื่อถึง ถึงตัวคุณเอง อ่า โรงเรียนอะไรต่างๆ เราก็ส่งให้ทันทีทันใด
ค่ะค่ะ
นะครับ
ก็หวังว่าจะเป็นอีกสื่อคุณภาพที่แบ่งปันเรื่องดีๆไปสู่สังคม
ใช่ครับ
สุดท้ายค่ะคุณโอม คุณโอมเห็น เห็นผู้คนวันนี้ เห็นสังคมวันนี้ เห็นผู้ชมของ Lightning Talk เห็นผู้อ่านของ Change into คุณโอมคิดว่าเราต้องเติมอะไรให้กันและกันอีกคะในสังคมนี้
ในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมเมืองไทยหรือว่าที่ต่างประเทศ โอมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด โอ โอมอยากให้ทุกคนเติมความรักให้ซึ่งกันและกันนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นรายการ
อืม
รักผู้อื่นแล้วเราจะรักตัวเอง แล้วก็จะใช้ความรักตรงนั้นมาเป็นพลังกำลังใจอย่างมีคุณค่ามากทีเดียว
ค่ะ
ซึ่งโอมเชื่อแน่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ เราลองรักผู้อื่นแล้วรักตัวเอง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เด็กๆสมัยนี้ยิ่ง ยิ่งหลายคนผู้ใหญ่หลายคนเป็นห่วงเหลือเกินอะไรต่างๆ
ครับผม
ค่ะ ต้นแบบที่ดี ทำอะไรสิ่งยั่วยุเยอะ คุณโอมห่วงไหม
ใช่
คุณโอมมองเด็กรุ่นใหม่แล้วคุณโอมห่วงไหม
เอ่อจริงๆเป็นห่วงนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหลายๆ อ่า หลายๆ ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากอดีต ทุกวันนี้จริงๆอยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับ หรือว่าใครก็ตามได้ศึกษา เอ่อ อย่างที่เขาบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จต้องศึกษาแล้วก็อยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จครับผม
คนที่สำเร็จ
ก็ เอ่อ มันมีสิ่งล่อลวงหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่าอะไรต่อมีอะไรต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเราครับ เราอาจจะไปอยู่ในสถานที่หรือสิ่งแวดล้อมที่แย่ แต่ว่าถ้าเราควบคุมใจดูใจตัวเองให้ได้ แล้วก็รู้ถูกรู้ผิด แค่นี้ผมว่าเราก็น่าจะควบคุมตัวเองได้แล้ว
ค่ะ เรียนรู้ให้รู้
ถึงแม้จะ เรียนรู้
ให้รู้เท่าทันสิ่งรอบข้างแล้วไม่หลงไหลไปกับมัน
ครับผมแล้วก็ ถูกต้องครับ
อันไหนถ้าสิ่งรอบข้างดีก็ซึมซับเอาไว้เหมือนฟองน้ำนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสิ่งรอบข้างแย่อย่าไปซึมซับมันแล้วเราก็
เรารู้ให้เกิดประโยชน์รู้ให้เป็นบทเรียน
รู้ให้เกิดประโยชน์ แล้วเดินจากไปอย่างสวยงาม
ครับผม ถูกต้องครับ
นี่แหละค่ะ ก็เป็นแนวคิดมุมมองดีๆนะคะ ของ เอ่อ บุคคลตัวอย่างอีกคนนึงค่ะ ทั้งในแง่ของวิชาชีพ งานบริกรที่ไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้ หรือใครได้ทำแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วก็มีความสุขกับงานเหมือนอย่างคุณโอม แต่ว่าเขาทำได้เป็นต้นแบบในวิชาชีพของเขา แล้วก็ยังเผื่อแผ่แบ่งปันด้วยจิตวิญญาณของคนที่อยากจะช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะ ผ่านการแบ่งปันความรู้ผ่านทางงานเขียน แล้วก็นิตยสารแจกฟรี ซึ่งกำลังเป็นบทบาทใหม่ล่าสุด
ครับ
หวังว่าคงจะมีบทบาท
Change into ครับผม
อื่นๆตามมาจากคุณโอม
บทบาทที่สำคัญที่สุด ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผม
ให้ดีที่สุด ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราทำ ทำแล้วนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณโอมถ้ามีเรื่องดีๆมาแบ่งปันกันใหม่นะคะ
ครับผม ขอบพระคุณมากนะครับคุณ ส ครับผมยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ และนี่ก็คือคุณโอม สมรัชนะมูลสาย ดิฉัน saisawan khayanying ลาไปพร้อมคุณโอมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ